คิดยังไงครับกับกับงานมอเตอร์ไซค์ที่จะใช้ไม้มาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเคยทำอยู่เรื่อยๆครับ จน จนได้ไอเดียแปลกๆว่า หมวกกันน็อกเราก็ใช้ได้เนาะเอาเอาอะไรมาใส่มาประกอบมันอันนี้ก็ตะหลิวของเมียอะไรเงี้ยฝามุงฝาหม้อ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ครับ แต่รักก็จะหมดบ้านแล้วครับของเก่าๆ ก็สแกน มองเป็นมูลค่า มูลค่าครับเพราะว่าแตกก็ทิ้ง
ประสานกับทางของอบตอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ ปัดพอไหมเรามีการ cover
ทางผู้ผลิตหรือว่าภูมิปัญญาเขาเนี่ยเขาก็ไม่หวงนะหรือใครที่จะเข้าเขาเปิดกว้างสำหรับตรงนี้ไม่หวง
ขอขอขออนุญาตนะครับ
ความสามารถของแต่ละคน
ภูมิภูมิปัญญาเหรอครับ
ผมมองแล้วเป็นภูมิปัญญาของของชาวบ้านแล้วก็ถือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะที่จะเข้ามาเรียนรู้หรือว่าติดต่อ มาศึกษาก็ยินดีต้อนรับทั่วทั้งหมดนะฮะเพราะว่าทางคุยกับผู้ผลิตแล้วเนี่ยหรือผู้ที่มีไอเดียด้านนี้นะครับ ก็ถือว่าเขาเขาเปิดกว้างสำหรับตรงนี้ไม่หวงความรู้ไม่หวงความสามารถ
อ๋อ ไอ้หมวกกันน็อกเนี่ยวัสดุที่พี่เอามาเนี่ย ขโมยเมียมาเหรอ
ใช่ครับใช่ครับของเมียแหละของดีแต่เจาะให้มันรั่วหน่อยพอมันรั่วผมก็เก็บมาทำประโยชน์ครับ
อ๋อ
อ๋อถ้าถ้าไม่รั่วเอามาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเมียไม่ให้ครับ
แล้ว
เพราะหม้อหม้อใหญ่
แล้วตะหลิวนี่
ก็เรียกว่าของเมียเองครับ
อ๋อแล้วเมียไม่ตีหัวเหรอ
ก็เขาซื้อมาเนี่ยยี่สิบบาทผมก็เอามาทำก็ซื้อใหม่คืนเข้าไป
อ๋อ เอานายกต้องหาตะหลิวให้หน่อยแล้วนะครับ เนี่ยเออนะ ตะหลิวที่บ้านผู้ใหญ่มีไหมครับเนี่ย
เด็กๆมา
มีมีอยู่ค่ะมีอยู่ค่ะ
เอาต้องมาบริจาคที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเมียก็ไม่ให้เข้าบ้านแล้วเนี่ย
เด็กๆเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวขโมยแม่มาให้เหมือนกันค่ะ
เนาะ อ๋อ ครับท่านนายกครับไอ้รถที่เห็นอยู่นี่ไปรถของภูมิปัญญาชาวบ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับของแท้เลยครับ ก็ดูนะเก็บเอาตะหลิวเอา เศษไม้รากไม้ต่างๆ มาประดับดู ดูเอเขาเรียกโช้คหน้าเนาะ
ครับ
นะครับว่าเป็นไม้หมดนะฮะแต่ว่าขับนิ่มนะ
แล้วแล้วตอนนี้กำลังจะพาผู้ใหญ่คนสวยไปไหนครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อของที่ร้านค้าตรงนี้หน่อย
เออครับ
แล้วมา
ประเด็นนะคะ
ขอบคุณครับ